สวัสดีครับ ผมวีรยุทธ์อินตยศนะครับ เคยลองนึกภาพตามกันดูไหมครับ ว่าถ้าเราเปลี่ยนเศษไม้ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นงานศิลปะสุดพิเศษที่ไม่มีใครเหมือน ด้วยพลังของไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเบื้องหลังโครงการที่ชื่อว่าคุณศิลปะ จากวิทยาลัยการอาชีพป่าซาง ที่ทำให้เรื่องนี้เป็นจริงขึ้นมาได้ครับ นี่แหละครับคือผลลัพธ์ที่น่าทึ่งมากๆ ลวดลายที่เราเห็นกันอยู่นี่ไม่ได้เกิดจากพู่กันของศิลปินนะครับ แต่ว่ามันเกิดจากธรรมชาติของกระแสไฟฟ้า ที่วิ่งผ่านเนื้อไม้ แล้วสร้างเป็นลวดลายที่ซับซ้อน สวยงาม คล้ายๆ กับรากไม้หรือว่าสายฟ้าเลย ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แต่ละชิ้นงานเนี่ยมีเพียงชิ้นเดียวในโลกเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถทำซ้ำได้เลย แต่เบื้องหลังความสวยงามพวกนี้เนี่ยมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่าแค่เทคนิคทางศิลปะซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือมีแน่นอนครับ และปรัชญาที่ว่านี้แหละคือหัวใจสำคัญที่เราจะมาสำรวจไปพร้อมๆ กันในวันนี้ เอาละครับ เรามาดูกันก่อนว่า วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ จะเริ่มจากตัวโครงการศิลปะบนเนื้อไม้กันก่อน แล้วไปสู่การถอดรหัสปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จากนั้นจะไปดูกันว่าเราสร้างความสมดุลผ่านภูมิคุ้มกันได้ยังไง มีการผสมผสานองค์ความรู้สามศาสตร์ และท้ายที่สุดเราจะมองโครงการนี้ในฐานะนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนกันครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นกันเลยดีกว่า ฐานการเรียนรู้คุณศิลปะที่เราพูดถึงกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วเบื้องหลังงานศิลปะสวยๆ แบบนี้เนี่ยเขามีกระบวนการทำงานกันยังไง นี่คือหัวใจหลักของโครงการเลยครับ เครื่องจักรที่เราพัฒนาขึ้นมาเองที่วิทยาลัยเนี่ย จะปล่อยไฟฟ้าแรงสูงลงไปบนผิวไม้โดยตรงเลยครับ มันจะเปลี่ยนเศษไม้ที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปแล้ว ให้กลายมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมูลค่า มีเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นของตกแต่งบ้านโคมไฟ หรือแม้แต่เฟอร์นิเจอร์สวยๆ สักชิ้นหนึ่งเลยครับ และตรงนี้แหละครับคือจุดที่เรื่องราวทั้งหมดมันน่าสนใจขึ้นมาอีกระดับเลย เพราะโครงการนี้ไม่ใช่แค่การสร้างงานศิลปะสวยๆ เท่านั้น แต่มันคือการนำเอาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาทำให้เห็นภาพและจับต้องได้จริงในทุกๆ ขั้นตอนของการทำงานเลยครับ ปรัชญาที่ว่านี้เนี่ยจะตั้งอยู่บน สอง เงื่อนไขพื้นฐานสำคัญนะครับ อย่างแรกเลยด้านซ้ายก็คือเงื่อนไขความรู้ ซึ่งก็หมายความว่าคนที่จะทำงานนี้ได้ต้องมีความรู้รอบด้านเลยครับ ตั้งแต่หลักการไฟฟ้าเบื้องต้น คุณสมบัติของไม้แต่ละชนิด ไปจนถึงเรื่องมาตรการความปลอดภัย ส่วนทางขวาก็คือเงื่อนไขคุณธรรม อันนี้จะเน้นเรื่องการมีสติ ความอดทน แล้วก็ความสะอาดเรียบร้อย ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับในการทำงานที่ละเอียดอ่อน แล้วก็มีความเสี่ยงแบบนี้ ทีนี้พอเรามีสองเงื่อนไขเป็นฐานที่มั่นคงแล้ว มันก็จะนำมาสู่ สาม หลักการที่ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติครับ ซึ่งก็ได้แก่ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี โดยทั้ง สาม หลักการนี้จะเป็นตัวกำกับทุกการตัดสินใจในโครงการของเราเลยครับ หลักการแรกเลย ความพอประมาณ ถ้าพูดง่ายๆ ก็คือการทำอะไรให้มันพอดีพอดี ไม่มากไป ไม่น้อยไป ในโครงการนี้ก็คือการเลือกชนิดและขนาดของไม้ให้เหมาะสมกับเครื่องมือที่เรามี การเตรียมวัตถุดิบอย่างเบกกิ้งโซดาในปริมาณที่พอเหมาะพอดี รวมถึงการแต่งกาย การจัดสถานที่ให้เหมาะสมกับงานเพื่อความปลอดภัย และประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองครับ ต่อมาก็คือความมีเหตุผลครับ คือทุกอย่างที่เราทำลงไปเนี่ย มันต้องตอบคำถามให้ได้ว่าทำไปเพื่ออะไร ซึ่งเป้าหมายหลักของโครงการนี้ก็ชัดเจนมากๆครับ คือ หนึ่ง เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเศษไม้หรือไม้ที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ และ สอง เพื่อสร้างโอกาสในการประกอบอาชีพในอนาคต เป็นการตัดสินใจที่อยู่บนพื้นฐานของเหตุและผลล้วนๆเลยครับ และหลักการที่ สาม ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ คือการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี นี่คือการเตรียมพร้อมรับมือกับความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ การศึกษาคู่มือการใช้เครื่องมืออย่างละเอียด การตรวจสอบสภาพร่างกายและอุปกรณ์ก่อนใช้งานทุกครั้ง และที่สำคัญคือการสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันภัยส่วนบุคคลค่ะ คือการไม่ประมาทนั่นเอง แล้วทีนี้พอเรานำทั้งสามเงื่อนไขและ สาม หลักการมาปฏิบัติจริงแล้ว ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ชิ้นงานสวยๆนะครับ แต่คือสิ่งที่เรียกว่าความสมดุล ซึ่งเป็นหัวใจของการพัฒนาที่ยั่งยืนเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า ความสมดุลที่ว่านี้มีหน้าตาเป็นอย่างไร ความสมดุลที่ว่านี้มันครอบคลุมทั้งหมด สี่ มิติด้วยกันครับ ก็คือด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และก็วัฒนธรรม ซึ่งโครงการของเราเนี่ยไม่ได้มุ่งเน้นแค่การสร้างรายได้ แต่ต้องสร้างผลกระทบเชิงบวกให้ครบถ้วนในทุกๆ ด้านครับ ดังนั้นหัวใจสำคัญก็คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงนี่แหละครับ ในมิติเศรษฐกิจเราก็เพิ่มมูลค่าให้ไม้ สร้างรายได้ได้จริง ในมิติสังคมก็เกิดความสามัคคีกันช่วยเหลือแบ่งปันกันในกลุ่ม ในมิติสิ่งแวดล้อม เราก็ดูแลรักษาสถานที่ให้สะอาดปลอดภัยอยู่เสมอ และในมิติวัฒนธรรม เราก็ได้ต่อยอดภูมิปัญญางานไม้หัตถกรรมของท้องถิ่นเราเอง นี่คือภาพสะท้อนที่ยอดเยี่ยมของความสำเร็จแบบองค์รวมจริง ๆ ครับ ความน่าทึ่งของโครงการนี้ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ อีกหนึ่งหัวใจสำคัญเลยก็คือ วิธีที่โครงการนี้สามารถหลอมรวมเอาองค์ความรู้ที่ดูเหมือนจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ถึง สาม ศาสตร์ มารวมไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัวมากๆ เรามาลองดูการผสมผสานที่ว่านี้กันนะครับ อย่างแรกเลยคือ ศาสตร์พระราชา ซึ่งก็คือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เราคุยกันมาตลอดทางนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นการพึ่งตนเอง หรือการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ต่อมาคือศาสตร์สากล อันนี้ก็คือความรู้ทางวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมที่เราใช้ ตั้งแต่หลักการไฟฟ้าไปจนถึงขั้นตอนความปลอดภัย และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ศาสตร์ชาวบ้าน หรือภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เรานำมาต่อยอดงานหัตถกรรมไม้ สร้างอาชีพและเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งที่มีอยู่ในชุมชน การหลอมรวม สาม สิ่งนี้เข้าด้วยกัน คือสิ่งที่ทำให้โครงการของเราแข็งแกร่งและยั่งยืนครับ เมื่อเรามองภาพรวมทั้งหมด ตั้งแต่การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ การใช้ปรัชญานำทาง ไปจนถึงการบูรณาการศาสตร์ต่างๆ เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า คุณศิลปะไม่ใช่แค่กิจกรรมในห้องเรียนครับ แต่มันคือต้นแบบที่มีชีวิตของการพัฒนานวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนเลยทีเดียว ถ้าจะให้สรุปนะครับ โครงการนี้คือภาพสะท้อนของเป้าหมายการศึกษาที่แท้จริงเลย นั่นก็คือการสร้างคนรุ่นใหม่ที่มีทั้งทักษะฝีมือ คือมีงานทำและมีคุณธรรม คือเป็นพลเมืองที่ดีสามารถยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง แล้วก็เป็นกำลังสำคัญของครอบครัว และสังคมต่อไปในอนาคตครับ และสุดท้ายนี้ ผมขอฝากพระบรมราโชวาทที่สะท้อนแก่นของโครงการนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดครับ การพัฒนาประเทศต้องทำตามลำดับขั้น ต้องสร้างพื้นฐาน การพัฒนาเศรษฐกิจจะต้องทำควบคู่ไปกับการพัฒนาจิตใจ ซึ่งโครงการคุณศิลปะได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วครับว่า เมื่อศิลปะ วิทยาศาสตร์ และปรัชญามาบรรจบกัน ความเจริญที่แท้จริงและยั่งยืนก็เกิดขึ้นได้ครับ